ก็ไม่แน่นะครับ เผื่อมีเงินทุนมาแล้วมันก็ความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เลิกไม่ได้นะครับกลับไปซ้ำเลยครับเอาให้ใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ
ถ้าเลิกได้แล้วก็จะไม่กลับครับถ้ามีโอกาสเรียน ในสิบอะไรเขาให้โอกาสครับผมจะคว้าโอกาสนั้นไว้
คืออยากเรียนในสิบด้วย
ครับ
นี่ บอกว่าเนี่ยเรากลับไปเนี่ยเราจะกลับสมมุติเรากลับบ้านเนี่ยเราจะกลับเข้าสู่วงจรเดิมไหม
ก็ไม่แน่นะครับ เผื่อมีเงินทุนมาแล้วมันก็ความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
ความคิดการเป็นธุรกิจครับ มันคือธุรกิจครับ
เอ้าแต่ไหนคุณบอกคุณจะเลิกไง
ถ้าเลิกไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวอะไรคือกลับไปซ้ำเลย
กลับไปซ้ำเลยครับเอาให้ใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ
ว่ารอบนี้คือไฟสุดท้ายแล้ว
เอาไว้สุดท้าย
ครับ
อ่า
ไฟสุดท้าย
แต่ความตั้งใจเราคือจะเลิก
ความตั้งใจของผมคือจะเลิกครับ
แล้ว ถ้าอยู่อย่างนี้ปุ๊บเลิกได้นี่ก็คือจะไม่กลับไปแล้ว
ครับถ้าเลิกได้แล้วก็จะไม่กลับครับถ้ามีโอกาสเรียน ในสิบอะไรเขาให้โอกาสครับผมจะคว้าโอกาสนั้นไว้ครับ
คืออยากเรียนในสิบด้วย
ครับ
นี่เรียกว่าเป็นความตั้งใจนะ
ครับความตั้งใจความฝันครับ
ความฝันเลยนะครับ
ครับ
ที่จะเป็นเอเย่น
ครับต้องดูเส้นทางตัวเองก่อนครับถ้าไปตรงถ้าไปเส้นนี้ไม่รอดก็ถ้าไปเส้นใหม่ถ้าไปเส้นไหนรอดก็ไปเส้นนั้นเลย ครับ
อ่า
ก็คือ วงการเนี้ยไม่ต้องกลับไปเดินอีกเข้าใจไหม
ครับต้องกลับไปเดินอีก
ไม่ต้องกลับไปเดินอีก
โอ้ไม่ต้องกลับไปเดิน
เนาะ
ครับ
ตั้งใจเป็นทหารก็ตั้งใจนะห้ามกลับไปเดินอีกเข้าใจไหม
ครับ ครับ